ในนี้นะครับทุกคนจะมี
เอา เอาออกจากกล่อง อ่า มาดูกัน
แบบนี้
อยู่กี่ซองคะ
สามครับ
อ่าสามซองละกี่
แล้วในนี้
มีกี่ชาชง
ห้าซองชาชงนะครับทุกคนออกมาแล้วนะครับ
โอเค นะคะ
จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคน
เนี่ยค่ะ เชือกกับเชือกกับอันนี้เป็นเยื่อใบหม่อนอ่า
นะครับทุกคนครับดูนะฮะ
มาดูกันนะคะทุกคน นี่นะ ถ้าเข้มข้นก็อ่ามาอีกค่ะมาอีก พอ นี่คือเข้มข้น ถ้าจะให้จางๆหน่อยก็เต็มนี่แหละ ประมาณนี้ค่ะ เกือบปากแก้ว คุณดูนะคะ สีเขียวๆจากอ่าที่ที่ออกมาก่อนเลยเนาะ จากอะไรนะหอมๆอ่ะ
อ่าใบเตยครับ
ใบเตยนะคะ แต่ใบเตยอ่ะถ้าถ้าแก้วที่สองใบเตยจะชัดกว่านี้อีก
จะมีจะมีเก๊กฮวยออกมาด้วย
อ่า ทีนี้ก็จะเริ่มมีเก๊กฮวยสีเหลืองๆนะคะมะตูมสีส้มๆแล้วก็มีคำฝอย
ใช่แล้ว
แล้วก็มีหญ้าหวานที่ออกหวานๆนะคะ
ทยอยออกมา
แล้วก็อ่า แล้วก็มี
ทยอยออกมานะฮะ
กระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบนำ
ก็สีสวย
เห็นไหมคะ แล้วหลายคนบอกว่า อุ้ยเด็กกินชาได้ด้วยเหรอ เป็นสมุนไพรไม่มีคาเฟอีนนะคะ เป็นสมุนไพรที่ไม่มีสารปนเปื้อนใดๆ ไม่มีคาเฟอีนนะคะนำไปตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นชาที่มีคาเฟอีนนะ หลายคนจะกลัวว่าเป็นชาแล้วเด็กกินได้ด้วยเหรอ คนแก่กินได้ด้วยเหรอ อันนี้เป็นสมุนไพรไม่มีคาเฟอีนแต่เราขึ้นทะเบียนเนาะ
ไม่มีคาเฟอีนนะครับ มันคือสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
ขึ้นทะเบียนเป็นชา เพราะต้องการให้กินง่ายนะคะ
ถูกต้อง
ทีนี้ทุกคนดูนะ อ่ะ พี่อูก็ชงไว้อีกแก้ว จะได้กินด้วยกัน
อันนี้จะเป็นแบบว่าเดี๋ยวแก้วนี้จะชงแบบว่า
อ่านพเก้า กินได้ค่ะ ลูกคุณกินได้ แม่คุณกินได้ พ่อคุณกินได้ ที่สำคัญที่สุดคุณน่ะกินได้ กินไปเลย ไม่ต้องรอป่วย หรือป่วยแล้วก็กินเข้าไปค่ะ แล้วมาดูอาการกันว่าคุณดีขึ้น แล้วพอกินไปได้แค่อาทิตย์หนึ่ง สองอาทิตย์ อย่าเพิ่งบอกว่าไม่เห็นอะไร ไม่ได้อะไร ทุกคนเราไม่ไม่ได้ใส่ยาอะไรลงไปเลย สรรพคุณของเขาอ่ะ ค่อยๆออกฤทธิ์เนาะ ค่อยๆเข้าไปสู่ร่างกายนะคะ เชี่ย ไม่ได้ด่ากันนะคะ ภาษาของอะไรนะ
ชนก็ได้มั้งอ่ะชน
เอาเนี่ย ชน ภาษาอะไรนะเชี่ย
เชียร์เชียร์
เอาเชี่ย คิดว่าเชี่ยฮะเดี๋ยวนะ
หวานอมเปรี้ยว รสชาติดี คุณต้องลองนะครับทุกคนใครยังไม่เคยลอง
อร่อยมาก ใส่ไว้แก้วสองได้เลย กินได้สองแก้ว